สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า หลังจากห่างหายการนินทาข่าวไปดนพี่น้องเอ้ยอดบ่ได้มานินทาข่าวสู่พี่สู่น้องฟังอีกแล้วจ้า หลังจากที่น้ำท่วมหาดยอกหาดใหญ่สงขอกสงขลาทางแอดเองกะฮ้องห่มฮ้องไห้หลังจากเห็นคลิปของคุณเปิ้ลนาคอนเนาะพี่น้องจักเอิ้นผิดเอิ้นถูกชื่อเพิ่นก็ได้ เออหลังจากเห็นคลิปแต่เหลือโตนเหลือโตนเหลือโตนจนอดฮ้องไห้บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าข่าวมื้อนี้ก็ขอสิประณามพวกซาดซัวแน่เถาะ เออประณามอิหยังกู้พอกู้ภัยเขาลงถอกลงทุนเสี่ยงอันตรอกอันตรายลงไปซอยเหลือกับใช้ปืนใช้อาวุธที่เจ้าของเมียเนี่ย ยิงใส่เขา อ่ะตอนแรกโดนไปสามนัด รอบที่สองโดนอีกสองนัด แล้วก็เลือดท้องเบนถูกตีหัวฟาดหัวว่าจังซั่นจังโถมึงเป็นอีหยังมึงประสาทแดกอีหยัง หรือว่าเฮือนมึงอ่ะ มีสมบัติอีหยังกระดอกกระเดียถ้ามึงบ่อยากให้เขาซอยเหลือ มึงก็ปฏิเสธการซอยเหลือของเขาไป บอกว่าบ่ต้องมาช่วย กูบ่รับความช่วยเหลือของมึง บอกเขาไปเขาสิได้ไปซอยคนอื่นที่เขาต้องการ คนต้องการความช่วยเหลือเยอะแยะอัดออกอัดคลิปเนี่ย เยอะมากห้องหงห้องไห้ขอความช่วยเหลือในคอมหมอคอมเมนต์เยอะมาก แต่เหลือตกเหลือตนพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ สูพวกบ่ต้องการความช่วยเหลือก็เชิญอยู่เทิงอาคารเชิญอยู่เทิงอันหลังคาเฮือนกันอีกต่อไปก็เรื่องของสูเรื่องนั้นมันบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกูพอกู้ภัยเขาเลยบ่ต้องการความช่วยเหลือก็คือบอกว่าบ่ต้องการความช่วยเหลือบ่จำเป็นต้องไปทำหลอกทำลายอีหยังเขาต่อให้เขาจะเป็นคนภาคไหนก็ตาม ยังไงเขาก็เป็นคนไทยด้วยกัน การที่เขาเข้าไปช่วยเหลือก็ดีกว่าเขาบ่เห็นหัว แล้วก็ปล่อยให้คุณจมบาดาลไป จั่งซี้กู้ภัยที่เขาไปทำงานเขาจะมีความปลอดภัยที่ตรงไหน เออ มีมนุษย์ปอกมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงตะโกนด่ากู้ภัยโน่นนี่นั่น ตกลงคุณต้องการความช่วยเหลือ หรือคุณบ่ต้องการความช่วยเหลือ คุณประกาศชัดออกมาเลยว่าเขตใดไม่ต้องการความช่วยเหลือ เขาจะได้บ่ไปเหยียบถิ่นคุณบ่ไปเหยียบสั้นดังคุณให้คุณลำบากใจ และอีกอย่างหนึ่งการที่ถามว่ากู้ภัยเขาเต็มใจในการไปช่วยเหลือไหมการที่เขาไปถึงจุดนั้นเขาเต็มใจอยู่แล้ว แต่มันอาจจะมีอาการเหนื่อย เมื่อยล้า เพราะว่าเขาต้องทนแรงกดดันอีหยังมากมาย หรือแม้กระทั่งฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อเขาไปช่วยเหลือคุณ มันบ่แม่นอีหยังที่ง่ายๆ เขาเสี่ยงชีวิตเขาเขาไปเพื่อช่วยชีวิตคุณ คุณควรจะซาบซึ้งและก็ดีใจมากกว่าการสิมานั่งต่อว่าเขา และอีกอย่างหนึ่งคุณบ่ต้องเลือกว่าเป็นชาวพุทธหรือชาวมุสลิมนำกัน สถานการณ์ตอนนี้มันคือสถานการณ์เอาชีวิตรอด เออ แยกแยะประเด็นให้มันถูก ถ้าบ่ต้องการความช่วยเหลือก็ประกาศชัดว่าบ่ต้องการความช่วยเหลือ เขาก็ไม่ไปช่วยคุณ คนที่ต้องการความช่วยเหลือ มีมากกว่าคุณเยอะแยะ เออ สิสำคัญโตอีหยังกะดอกกะเดี้ย สิไปที่รี่ตองอีหยังต้องให้เขากราบคลานเข่าเข้าไปซอยเหลือหรือว่าจั่งใด บางคนก็บอกว่าอันบ่ต้องการเจ็ตสกีเพื่อความแรงนู่นนี่นั่น แล้วคุณจะให้เขาว่ายน้ำไปซอยคุณเหรอ กระเทยหลายคุณก็คือบ่ว่ายน้ำออกมาเอง อย่าเว้าหยามเถาะ เว้าอีหลีพี่น้อง ลางอย่างอะ ถ้ามันเลือกบ่ได้ มันก็จำเป็นต้องเอาชีวิตรอดก่อนแม่นบ่ เหมือนพวกข้อยที่อยู่ชายดอกชายแดนเนี่ย ที่เวลาหลบระเบิด พวกข้อยบ่ได้ห่วงเรือนเลย พวกข้อยห่วงทหารแนวหน้าว่าเขาสิปลอดภัยไหม จะมีคนบาดเจ็บเพิ่มอีกหรือเปล่า และก็ครอบครัวเฮาที่ออกมาออกมาครบแล้วไป เฮาสนใจแค่นั้น เฮาบ่ได้สนใจสิ่งอื่นใดเลย ใช่เรือนเฮาห่วงไหม ห่วง แต่ชีวิตเฮาเฮาห่วงมากกว่า แล้วก็ชีวิตของเพื่อนมนุษย์ที่เขาเสียสละไปช่วยเหลือเฮา เฮาห่วงเขามากกว่า ใช่ตอนอพยพอะข้อยยอมรับว่าข้อยเป็นคนหนึ่งที่บ่ได้มีเงินเยอะ แต่ว่าถ้าเมื่อใดที่สามารถร่วมด้วยช่วยกันได้ข้อยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องการร่วมด้วยช่วยกัน เช่นเดียวกันกับเมื่อได้ข่าวของคุณ ฉันก็พร้อมใจที่จะร่วมด้วยช่วยกัน แม้กำลังทรัพย์จะไม่เยอะ แต่ก็โอนไปซอยในมูลนิธิที่ไว้ใจ อย่างเช่น มูลนิธิของคุณบุ๋มปนัดดา ซึ่งรู้สึกว่าไว้วางใจที่สุด ก็โอนไปช่วยเหลือบ่ได้เว้าถึงความดอกความดีตัวเอง เพราะมันไม่ได้มีมากอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าเว้าถึงคนที่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ คุณคิดเห็นยังไง คุณเอาความเห็นแก่ตัวของตัวเองของคุณทำให้เจ้าหน้าที่เขาบ่ปลอดภัยและก็บ่ได้ไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขาต้องการความช่วยเหลือ ทุเรศ สำนึกตัวเองได้ไหม หรือว่าป่วยจิต ข้อยก็บ่มั่นใจ เพราะว่าคนส่วนมากเขาต้องการมีชีวิตรอดกันทั้งนั้น บ่มีผู้ใดต้องการมานั่งอดข้าวอดน้ำเพื่อความเชื่อหรือเพื่อสิ่งที่คุณปกปิดไว้ หลายคนมุ่งประเด็นไปที่ว่าอาจจะมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในบ้าน ทำให้กลัวเจ้าหน้าที่จะไปพบเห็น หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ข่าวนี้เป็นข่าวที่ข้อยซีเรียสมาก ข้อยมีความรู้สึกว่ากู้ชอกกู้ชีพกู้ภัยเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคน บ่คุณบ่มีสิทธิ์จะไปทำร้ายเขาแบบนั้น บ่ว่าใดๆก็ตาม บ่สมควรเป็นอย่างยิ่ง ข้อยเชื่อว่าศาสนาของคุณ เขาสอนให้คุณเป็นคนดี เขาสอนให้คุณมีจิตใจโอบอ้อมอารีกันทั้งนั้น เขาบ่ต้องการเห็นคุณทำร้ายหรือทำลายชีวิตของคนอื่นหรอก อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิด